สารานิยธรรม ธรรมอันให้ระลึกถึงกัน ธรรมอันเป็นสาระให้คิดฮอดกัน อีกอย่างเรียกว่า สุขะสังคัสสะสามัคคี เมื่อความพร้อมเพรียง ความสุขก็ย่อมเกิดขึ้น ถ้าความพร้อมเพรียงกันเกิดมี สามัคคีกันทำให้เกิดความพร้อมเพรียงก็เกิดความสุข นี่พระพุทธเจ้าเว้า ตัวนี้ก็หมายถึงว่าการอยู่ในชุมชน นี่เพิ่นเว้าถึงว่าชีวิตอยู่ในชุมชนส่วนมาก คำว่าส่วนมากก็เริ่มจากสองคนขึ้นไป เริ่มจากสองคนขึ้นไปจะต้องมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เสียสละ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม คำว่าพระพุทธเจ้าว่า เข้าไปตั้งกายกรรม ประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ก็ดี เข้าไปตั้งเมตตาทั้งวาจาทั้งกาย ความหมายก็หมายว่า เมื่อมีงานใดเกิดขึ้น การกระทำทางกาย จงช่วยกันกระทำ นี่เราว่า เขาไปตั้งเมตตา ซอยเหลือ แล้วก็สิเป็นที่ระลึกคิดฮอดกัน ถึงคราวเฮาเฮ็ด ถึงคราวเขาเฮ็ด เฮาก็ไปซอย มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม หัวใจของศาสนา อยู่ในกันนำกันหลายคน พวกเฮาเข้าถึงหรือยัง มีถามใจเจ้าของ ทำทุกสิ่งอย่างเฮาทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม หรือเฮาทำไปเพื่อส่วนตัว คำว่าส่วนตัวก็หมายความว่า เฮ็ดลงไปก็หวังอยากให้คนยกย่องสรรเสริญ หวังอยากได้กำไร บ่ยอมขาดทุน นั่นล่ะคือกระทำเพื่อส่วนตน แม้นว่าสิมาเฮ็ดส่วนรวม แต่ก็มุ่งประโยชน์ไปเพื่อให้เกิด ให้มีขึ้นในของเจ้าของ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าแม้นสิทำอยู่ตลอดก็บ่มีความสุข แต่ความสุขที่เกิดจากการเสียสละ กระทำเพื่อส่วนรวม เป็นความสุขที่หาสิ่งเปรียบบ่ได้ คนเฮาสมมุติ มีงานอยู่ในวัด สมมุติ นี่ว่าสมมุติ งานส่วนรวมก็ดีอยู่ในบ้าน ถ้าไปเฮ็ดงานส่วนรวมนั่น เฮ็ดศาลากลางบ้าน ตั้งใจแล้วว่าไปแล้วก็เฮ็ด มันยาก ไปเพราะตั้งแต่ย้านหมู่ว่าให้ คันบ่ไปก็ดี ถ้าเป็นผู้นำ สมมุติเป็นผู้นำ ผู้บริหาร คันบ่ไปก็ย้านเขาเอาให้ต้องไป นั่นล่ะเพิ่นว่าทำเพื่อส่วนตน ยังบ่ทันเป็นส่วนรวม มีผู้เว้าขึ้นมาจักหน่อยแหน่กะ จิตใจก็เอนเอียง เกิดมีความทุกข์ ความสุขเลยบ่ได้ แต่คันจิตน้อมไปสู่เพื่อทำส่วนรวม เฮ็ดเพื่อส่วนรวม คือเฮ็ดรักษา ทั้งฝ่ายบ้านเมืองก็ดี เรียกว่า เฮ็ดเพื่อว่าเฮ็ดให้พัฒนาบ้าน พัฒนาเมืองให้เจริญ เป็นหน้าที่ที่เฮาควรกระทำ แล้วมันสิมีความสุข เพราะจิตนั่นล่ะ จิตเนี่ย เริ่มแต่ความคิด คิดจั่งใดเป็นจั่งซั้น จิตนี่มันบริสุทธิ์ เอาแดงไปใส่เป็นแดง เอาความดีไปใส่ดีเป็นดี เอาความชั่วไปใส่เป็นชั่ว เหมือนกับการมาสู่วัดก็ดี แม้ตลอดถึงเว้าถึงว่า สมณชีพราหมณ์ อุบาสกอุบาสิกา คือกัน ลักษณะเดียวกัน พระก็จากบ้านจากเฮือนมาอยู่ร่วมกัน แม่ออกก็จากถิ่นฐานมาอยู่ร่วมกัน ถ้าหากว่าทำสิ่งใดเพื่อประโยชน์ส่วนรวม สมมุติ ซอยฟังนำเด้ ครูบาก็ดี บ่แม่นว่าเทศน์ให้แม่ใหญ่แม่ออกฟังก็สิบ่ฟัง ฟังผ่านเด้ ธรรมะของพุทธเจ้าเริ่มจากหนึ่งขึ้นไป นี่แหละคือพื้นฐาน สมมุติมาอยู่วัด เสียสละเหย้าเรือนออกมาบวชในศาสนา หน้าที่ของภิกษุสมมุติ กวาดวิหารลานเจดีย์ รักษาผ้าครองลงอุโบสถ แสดงเทศนาบัตร อิหยังต่างๆ เหล่านั้น แต่สิ่งที่มุ่งประโยชน์ไปเพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรม คือความสะอาด โอ้ย ไปวัดเพิ่น อาจารย์วัดป่า ไปวัดป่า ป่านั่นป่านี่ แปนจางปาง ผู้เห็นแล้วก็เย็นตาชื่นใจ นั่น มันเริ่มต้นเด้ ถ้าวัดนั้นฮกเขาก็ว่า โอ้ย จั่งแม่นบ่พากันปัดกันกวาด แม่ออกก็โทษพระ กินข้าวสุกปลาตายบ่ปัดบ่กวาด ม่วนหนึ่งก็โทษกัน โอ้ย แม่ออกก็บ่ปัด ไปเบิ่งครัวเพิ่น จักหยังถิ่มมารวยควยขวมอยู่ โหจักปัดจักเมี้ยนจักเช็ด นี่เขาว่า เพราะมันจะต้องเว้าอยู่แล้วคน แต่มุ่งประเด็นไป ส่วนมากเฮาเฮ็ดเพื่อประโยชน์ส่วนตน ถ้าเป็นแม่ออกสมมุติมาวัด อยู่โรงครัว เฮ็ดติละเจ้า คันตัวเฮ็ดแหน่หมู่บ่เฮ็ดก็อยากเว้าให้หมู่ หมู่บ่เฮ็ดก็อยากจะเว้า หมู่บ่เก็บดีก็เว้า เว้าก็เกิดความทุกข์ในใจ แต่ที่จริงก็ควรพูด เว้าจักหน่อย แต่เขาบ่เฮ็ด เฮาควรเฮ็ด เพราะหยัง ถ้ามุ่งประโยชน์ส่วนรวม นี้คือหน้าที่ของเรา หน้าที่ของเฮาเฮ็ดจั่งใดสิสะอาดงามตา เฮ็ดจั่งใดมันสิงามในหูในตาเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ค่อยเก็บค่อยเมี้ยน บ่ฟ้าว บ่ฟั่ง เฮ็ดจั่งใดสิดี บ่เว้ากระแทกแดกดันผู้ใด เพียงแต่นึกขึ้นมา ทำเพื่อส่วนรวม เป็นหน้าที่ของเราชาวพุทธ อุบาสกอุบาสิกาเฮาดูแลรักษาซอยเพิ่น ถ้าจิตน้อมไปแค่นี้มันเกิดบุญบ่น้อยๆ เด้ ถ้าผู้ใดบ่ทันมีบ่ฮู้จักดอก ธรรมตัวนี้มันเป็นธรรมที่มีความสุขในปัจจุบัน และมีความสุขเป็นพื้นฐานส่งไป แต่ถ้าเป็นสมณชีพราหมณ์บัด อยู่ในวัดวาอารามกุฏิวิหารนะ กุฏิ บ่แม่นกุฏิเฮาดอกเว้ย กวาดเฮ็ดหยัง กวาดเอาแต่กุฏิเฮานี่ บ่แม่นกุฏิเฮาตัวนั้น เห็นกุฏิเจ้าของสะอาดก็มีความสุข แต่ความสุขนั้นมันเพียงแต่นับจากหนึ่ง แต่คิดว่าในวัดนี้เป็นของสงฆ์ ของส่วนรวม เมื่อเรามาอยู่อาศัยก็ถือว่าสิ่งนี้เป็นของเราทุกคน เราเป็นชาวพุทธ เป็นหน้าที่ของเราจะต้องรักษา หม่องใดสิงาม หม่องใดบ่งาม เฮ็ดจั่งใดมันสิงาม เฮ็ดจั่งใดมันบ่งาม ตัวนี้สิเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดใดสิงามขึ้นไป พินิจพิจารณา คอยเก็บคอยเมี้ยนเป็นระเบียบเรียบร้อย เพียงแต่คิดมันก็เป็นกุศล เป็นบุญอะไรนั่น คิดซื่อๆ นั่น ปัดกอดกอดนี่ โอ้ย บุญตัวบ่ใหญ่หล่นต่มใส่ มันเป็นจั่งซั้นเด้ นี่เว้านี่ให้มีในใจ นี่เว้ามีธรรมในใจ อุปมาคันเว้าย่อเข้ามาเหมือนกับการที่มา ลางคนมาฮอดก่อนปัดวาบวาบ ปัดไปนำ จ่มไปนำ ย้านแต่หมู่บ่ฮู้ว่าเพิ่นปัด มันได้อยู่ความสุข แต่มันไม่ถึงเสี้ยว ได้สาดมาผืนเดียวปูนั่งแต่เจ้าของ เห็นหมู่ย่างมาเอิ้นเขามาปูสาด คันซั้นบ่แม่นหน้าที่กูปูดอกเว้ย ปูทำไมเอิ้นมาปูสาด นั่นล่ะบุญอยู่หั่นเพิ่นบ่จัก บุคคลใดมาถึงก่อน ทำความสะอาดเรียบร้อย ปูสาดอาสนะ นั่นแล้วหม่องได้บุญหลายกว่าหมู่ เวลาจะกลับจากไป เหลียวเบิ่งหม่องใดบ่งามพอเมี้ยนเมี้ยน เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อย นั่นละบุญใหญ่ เป็นสมณะชีพราหมณ์ ถึงเวลามาปัดคอยทำความสะอาด เห็นได้กราบลงสิบ่หยาขัว เหลียวเบิ่งหน้าพระประธาน หน้าเพิ่นเบิกบานผ่องใสหรือไม่ มีขี้ฝุ่น แม้แต่ตนเฮาก็ย้านตั้งแต่ดำ ย้านแต่บ่สะอาด นั่นก็คือภาพลักษณ์มองส่วนรวมเข้าไป หน้าเพิ่นผ่องใส เป็นวัตถุ แต่ว่ามันก็มีความงาม ถ้าดูเป็น ทำความสะอาดเสร็จปัดกวาด จิตน้อมไปสู่บุญกุศล ปูอาสนะซอยให้หมู่ นั่นละตอนบุญ ย้านแต่บ่ได้ ปูก่อนหมู่ละเว้ย เขาปู 5 6 โมง 6 โมงแลง เฮาปูตั้งแต่ 5 โมงครึ่งพุ้น ย้านเขาบุญก่อน นั่นเด้ ตัวบุญเด้นั่น นั่นแหละคือบุญ เพราะบุคคลย่างเติบๆ มานั่งปึ๊บปั๊บลง จักสินั่งกุมบุญเขาหรือบ่ เขาปูไว้ให้นั่น ลางเทื่อบ่กุมซ้ำ บุญเหี่ยไปให้เขาหมด เวลาสิไปลุกขึ้นปัดก้นไวๆ ไป เฮาบ่ฮู้ตอนบุญ บ่ฮู้หม่องสิเอาบุญ มันได้อยู่ แต่ว่ามันแบ่งเขา สมณะชีพราหมณ์คือกัน พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าถึงว่า ภันเต อาวุโส ผู้บวชมาใหม่ เรียกว่าพระนวากะตั้งแต่ 5 พรรษาลงมา จะต้องอยู่อุปัฏฐาก อุปัชฌาย์อาจารย์ คอยเข้าไปตั้งน้ำใส่น้ำสันล้างเท้า คอยซักจีวร คอยรับย่ามรับจีวร ยามเพิ่นไปสถิตทางอื่นคอยส่ง ยามเพิ่นมารีบรับกุลีกุจอ ต้อนรับ การจะอยู่ก็นอนกุฏิวิหาร เข้าไปดูแลรักษา เป็นหน้าที่ของภิกษุผู้ยังหนุ่มเรียกว่าพระนวกะ จะต้องอุปถากพระเถระ นี่บ่แม่นคำเพิ่นบังคับเด้ เพราะบุญอยู่กับพระเถระ เพราะบุญอยู่นำพวกผู้เฒ่า ลูกหลานผู้แข็งแรงก็เฝ้ามาเฮ็ดเอา ว่าง่าย ให้เฮ็ด เฮ็ดจั่งใดแม่ใหญ่นั่งคอยจับแขนจูง จับแขนย่าง ถือกระตาหมากซอยลาว ย้านลาวล้มคุบกระตาหมาก ถึงไม้ค้อนเท้า นั่นแหละบุญ บุญมันสะสมไปจากนี้ แต่ว่ามนุษย์ทั้งหลายส่วนมากบ่ซั่นเด้ เพราะมีมานะถือตัว กูนี่ล่ะผู้หนึ่งเว้ย บ่อยากบายอยากจับได้ คันบ่อ้อนบ่วอน ในปัจจุบันจั่งว่า เป็นหยังสมณะชีพราหมณ์พระสงฆ์ของข้าเจ้า จึงอยู่ในศาสนาบ่ได้เหิง แล้วก็บ่มี ได้คุณธรรมหน่อย โดยเฉพาะวัดบ้าน เพราะเหตุแห่งว่าวัดบ้านมองข้ามจุดนี้ เจ้าสิไปไสก็ซ่าง ที่หลวงปู่สิมา ข้อยก็นั่งเฉย บ่ได้เกี่ยวเลยเว้ย ดากไผมีก็นั่งเอาแม่ล่ะ อาสนะอยากลุกอยากไปอยากมาข้อยก็บ่เกี่ยว นั่นแหละว่าพาวัดบ้าน ลืมบุญ ลืมหม่องสิได้บุญ พาวัดป่า ครูบาอาจารย์สายวัดป่าเขาหน้าตาผ่องใสเบิกบาน เพราะเขาบ่มองจุดนี้ คอยเงี่ยงโสต ถ้าฟังครูบาอาจารย์สิบอกสิกล่าวสิเว้า ที่พระเถระนั่ง เขาก็บ่ไปนั่ง ที่อาจารย์ของเขานั่ง เขาก็บ่กล้านั่งทับ อาสนะนั้นเป็นของพระอาจารย์ บ่กล้านั่ง ของใช้ของสอย แม้แต่ห้องน้ำก็บ่กล้าเข้า เขาสิเขียนบอกว่า ห้องน้ำพระเถระ บ่กล้าเข้าเลย คันพระต่ำกว่า 10 พรรษา บ่ธรรมดาเด้ เข้าไปก็คือไปรักษาความสะอาด เอากาบพร้าว เอามือจุ่มเช็ดโถส้วมพุ้นเด้ ล้างตีนให้ เบิ่นบ่ ฝรั่งล้างตีนให้หลวงปู่ชา บ่แม่นล้างเทน้ำใส่โจกๆ ใด เขานั่งคุเข่าลง ยกมือขอโอกาส เพิ่นยืนอยู่ล้าง ฮุกให้พร้อมพุ้นใด นั่นล้างนั่น บ่แม่นเอาปานแม่ฮุกแข้งฮุกขาให้ลูกพุ้นใด จิตเขาน้อมไปเพื่อบุญ มันได้กุศลบักใหญ่ แต่คันจิตไป โอ้ย ใหญ่ทอกัน จิตเป็นอกุศลมันก็ไม่เป็นบุญ เนี่ยเพราะว่าทำเพื่อส่วนรวม เป็นหน้าที่ของชาวพุทธ คำสั่งและคำสอนของพระพุทธเจ้าสั่งไว้ ภิกษุทั้งหลายเมื่อเธอมาสู่ จากบ้านโกนโปงผมโปงหนวดออกจากบ้าน เสียสละเหย้าเรือน มาอยู่ร่วมกัน เธอทั้งหลายจงระลึกฮักกัน ฉันพี่และน้อง บุคคลที่มามีอายุแก่เธอทั้งหลายจงทำความรู้สึกเหมือนกับพี่ชาย เหมือนกับพ่อเหมือนกับน้า เหมือนกับน้องชาย เพิ่นว่า อันนี้ลางเทื่ออุ้ยบ่ไปแล้ว เพราะหยังเพราะจิตนั้นคิดว่าคนอื่น เว้ยแล้วว่าแม่นกุฏิเฮา บ่ไปแล้ว ของเพิ่นตัว นั่นแหละมันผิดพุทธพจน์แล้ว คันคิดว่าโอ้ยของน้องเฮา ผู้หนึ่งเฮ็ดผิดก็บ่บอกกันเฉย บ่บอกบ่สอน เฉย มันก็ผิดเพราะหยัง เพราะจิตไม่คิดว่าเป็นน้องชายเพราะจิตไม่ได้คิดว่าเป็นพี่ชาย ถ้าเป็นน้องชายเจ้าของมันต้องบอกเด้ โอ้ยมันเฮ็ดบ่ถูกได้เว้ยนี่โอ้ยเฮ็ดบ่ถูกถ้าคิดว่าเป็นพ่อก็ทำมาลูกเจ้าของว่าบ่ถูกเด้ ลูกหลาลูกค้ำบ่ถูกได้อีพ่ออีแม่กล้าเว้า เริ่มแต่ความคิดถ้าคิดว่าเป็นน้องเป็นเอี่ยเป็นอายแล้วมันกล้าบอกกล้าเว้า แต่ถ้าคิดว่าเป็นคนอื่นมันสิบ่กล้าเว้า นั่นมันแตกต่างในความคิด คือกันกับเฮาอยู่ข้องฆราวาส เป็นอ้ายเป็นน้องเป็นพี่น้องเป็นพ่อแม่ก็ยังกล้าเว้าในสิ่งบางอย่างกล้าบอก ถือหรือผิดแต่กันคิดว่าเป็นคนอื่นอยู่ เป็นผู้อื่น แม้นจะอยู่ร่วมกันก็สิบ่กล้าเว้ากัน บ่เว้าบ่บอกผม เมื่อบ่บอกก็เป็นตาลยอดด้วนพระเจ้าว่า ภิกษุทั้งหลายเธอจงอย่าเป็นตาลยอดด้วน เมื่อเธอมาสู่ธรรมวินัย เธอจงประกาศเธอจงกล่าวจงชี้จงบอก แก่ผู้ภิกษุผู้มาใหม่ เพราะฉะนั้นพระเพิ่นจึงมี วิธีอันหนึ่งเรียกว่า ภาวนา เมื่อออกพรรษา ภาวนาแก่สงฆ์แก่คณะบุคคล ถ้าผมกระทำผิดเมื่อโดยกายก็ดีวาจาก็ดีเมื่อท่านเห็นแล้วจงบอกกล่าวได้ ผมจะเป็นผู้ไม่โกรธ สิบ่เคียดให้ดอกนั่นแหละคือภาวนา เพิ่นให้ภาวนาไว้ ฮักกันสันพี่สันน้อง ยามทุกข์ยากลำบาก กุฏิวิหารลานพระเจดีย์วัดว่าหม่องใดบ่งาม บ่ได้นิ่งใส่ว่าให้ผู้นั้นเฮ็ดผู้นี้เฮ็ด แม่ใหญ่นั่นเฮ็ดเว้ย มอมคือบ่เก็บแน่นั่นถ้วยพัดว่า เฮาเป็นหน้าที่ทุกคนเห็นโอ้ บุญตัวนั่นกองจนพูนท่วมหัวนี่เอาบุญก็น่ากู ต้องคิดอย่างนั้นเด้ นั่นละมองบุญ พระสมณชีพราหมณ์เฮากันมองข้ามจุดนี้ แต่ว่าคุณธรรมเฮามันก็บ่ได้ง่าย แม้นจะนั่งสมาธิอยู่จนขาหลุดออกคือขามันแข็งมันก็บ่เห็น เพราะยังพื้นฐานมาไม่ดี เฮามองข้าม เป็นซั่นเด้จื่อไว้ในได้นี่ครูบาอาจารย์เฮาก็ดี ให้ศึกษาพระวินัยนักธรรมโท อ่านแน่อ่านแล้วก็จำเฮ็ดนำพร้อม นั่นแหละคือทางแห่งเกิดบุญกุศล พระเถระ นับแต่10 พรรษาขึ้นไปหรือบ่เถระแต่อาวุโสแต่มีภันเตมี พรรษาหลายกว่าเฮา พระเถระนั่นคือขุมทรัพย์บักใหญ่บ่อบุญ ว่าแต่เฮาน้อมลงกราบซื่อๆก็ได้บุญ เพียงแต่เราเข้าไปใกล้ชิด คิดว่านี้ล่ะคือขุมทรัพย์ เฮาเสร็จเอาบุญนำอาจารย์ก่อนนะ นำพระเถระ นั่นล่ะ มันเกิดอะไรนั่นเกิดเป็นบุญเป็นกุศลขึ้น เป็นมหากุศลขึ้น จังว่าสายวัดป่าเพิ่นแม่นบ่ คัน10 พรรษาขึ้นไปเพิ่นสิมีพระนีอุปถากปั๊บ คันมหาเถระมีอุปถาก2 คนปั๊บ เป็นหยัง นั่นแหละคือบ่อบุญ บ่อกุศลถ้ายังเป็นนวกาอยู่ต้องเฮ็ดเป็นหยังจังเฮ็ด เพราะสิตัวนี้สิส่งให้จิตดีสมาธิดีสิเกิดบุญสิกไปก็สิ มีคนนับหน้าถือตาเคารพยกย่อง นั่น วัดว่าอารามกุฏิวิหารหกเหี้ยปัดทำความสะอาด ตัวนี้ก็บ่บุญเมื่อเรามุ่งสู่บุญ โถน้ำห้องส้วมห้องในไปดูแล ของครูบาอาจารย์หรือของ พระนี่โอ้ยมันสะอาดหรือบ่สะอาดซองเบิ่งน้ำ เฮาไปเช็ดไปปัดไปกวาดให้เพิ่นบ่ผิด ไปทำความสะอาดเพราะบุญอยู่หั่น พระพุทธรูปพระปฏิมากร นี่คือจังซี่เฮาเหลียวเห็น พวกมารวยกล้วยขวามจ้างยังสะอาดก็บ่เป็นระเบียบเรียบร้อย มันก็เป็นตาอายเพิ่นอยู่เนี่ยอาตมาเห็นโอ้ จะแม่นเนาะซ้ำเด็กน้อยเรียนแล้วบ่ฮู้จักเมียนตัวนี่จังซี่ เฮาบ่ฮู้บุญเฮามองข้าม ความงาม อุ้ยไปบ้านเพิ่นวัดเพิ่นสะอาดแป้น งามตัวเฮาคือเฮาไปเห็นนะ โอ้ยแป้น จิตใจสบาดเสวยเบิกบานจังปัง บ่ต้องบอกเฮาฮู้นั่นคือบุญขุมทรัพย์ อันใดสิเกิดบุญแต่ละมื้อหาเอา มันบ่เรื่องธรรมดาเด้ ปัดหยากไย่ซื่อๆ ก็มีปัญญามหาปัญญา ในครั้งก่อนๆ พู้น มีหลวงปู่กับเณรน้อย หลวงปู่ก็น้อย ทำความสะอาดละบ่น้อย ปัดวัดละบ่ ปัดแล้ว มื้อใดก็น้อย โอ้ย หลวงปู่นี่จะแม่นใส่ดูเด้ กูขาน เด็กน้อยมันขาน แต่ว่าก็เฮ็ดนำหลวงปู่อยู่แห่งขาน บาดก็เลยหลวงปู่ให้ปัดหยากเยื่อนี่ โอ้ย ใยแมงมุมปัดออกน้อยๆ เอ้ย อยู่หน้าพระประธานข้างเพิ่น เฮ็ดใดมันสิงามลูกเอ้ย เฮ็ดเอา ปัดแล้วก็ โอ้ย จะแม่นกูขานเด้ ขานแต่ว่ายังเฮ็ด เมื่อเฮ็ดแล้วได้หยากเยื่อไปแล้ว เอาหยากเยื่อไปเทถิ่มแล้วอธิษฐาน จิตมันเป็นบุญแล้ว เฮ็ดนำหลวงปู่แต่ว่าค้านยังเฮ็ดนะ เลยอธิษฐานว่าสาธุ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำความสะอาดพระปฏิมากร ทำความสะอาดวิหารลานเจดีย์ เป็นหยากเยื่อออกมาเทครั้งนี้ ขอปัญญาของข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีปัญญาประเสริฐเลิศ บุคคลใดคนหนึ่งไม่สามารถที่จะตอบปัญหา อันข้าพเจ้าได้ตั้งขึ้นแล้ว ถามปัญหาไผให้คาโลดเด้อ ว่าซั่น ขอให้ปัญญาของข้าพเจ้าเฉลียวฉลาดเฉียบแหลม แตกฉาน อันนี้เฮาบ่อธิษฐานมาติแหละ นั่งฟังอยู่ตาเหลี่ยมแม่ๆ บ่ยังบ่มีคำถาม บุคคลมีคำถามก็นั่นแหละคือคนมีปัญญา คนบ่ปากเขาเอิ้นคนมีปัญญาเด้ ถ้าคนใดมีความถามคนนั้นแหละมีปัญญา ฉุกคิดเพิ่นว่า มิดสิลีเกิดไว้ แสดงว่าปัญญาบ่ทันเกิด บาดหลวงปู่เห็นเณรน้อยไปเทแล้วก็ยกมืออธิษฐาน บะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเฮาปล่อยต่อไป สามเณรนี่ เกิดได้อัตภาพมา ความปรารถนาสำเร็จ บางครั้งคันเกิดในครั้งพุทธศาสตร์ สิเป็นภัยแก่ศาสนา เกิดลาวไปเกิดอยู่ในศาสนาของพวกต่างศาสนา โต้ปัญหานี่สิบ่มีผู้ใดตอบได้ หลวงปู่นั่นคิด เมื่อคิดไกลได้นี่ บ่คิด คิดข้ามภพข้ามชาติ คนมีปัญญาบัณฑิต หลวงปู่นั่นก็เลยได้ทำสัจจะอธิษฐานคือกัน ได้ทำคุณงามความดีขึ้น แล้วก็อธิษฐาน สาธุบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมา ความสะอาดวัดวาอารามปุณหารรักษาวัดวาอารามบวชเข้ามานี่ เกิดชาติหน้าให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีปัญญา แตกฉาน เมื่อเกิดได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ขึ้นชื่อว่าปัญหาใดๆในโลก ที่บุคคลธรรมดาไม่สามารถแก้ไขได้ ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นผู้แตกฉานและเข้าใจปัญหาและตอบปัญหานั้นได้ อธิษฐานใส่กันเลย ผ่านไป ล่วงไป ตายขอรอทั้งสอง สามเณรกลับชาติมาเกิดเป็นพระราชา บ่ธรรมดาเด้ กวาดวิหารลานเจดีย์ให้แปนนั่น กินข้าวแลงแน่ หัวเป็นขี้กากจักหน่อยอยู่ เกิดมาได้เป็นอัตภาพเป็นพระราชา มีนามว่ามิลินทะ ผู้ใดอ่านหนังสือมิลินทปัญหา ครูบาเพิ่นบ่ค่อยอ่านดอก เพิ่นย้านเพิ่นหนักหัว ย้านหนักหัว เลยบ่กล้าอ่าน ท้องสิปุ้ง อาตมาอ่านหนังสือหลายมันหุ่นบ่ดี ท้องปุ้ง เพิ่นก็เลยบ่กล้าอ่าน ย้านหุ่นบ่ดี มันสวดออก มันสิอิ่มคือกินข้าว พญามิลินนี่ โบ้ย ว่าตั้งแต่พระเหลียวเห็นนี่หลบทันทีโลด ตอบปัญหา ว่าแต่ลาวถามบ่มีว่าสิบ่คา พญามิลิน คันว่าแต่เห็นพระอยู่ไสเบ็ดใส่โลดนะ ถาม ถาม เจ้าหลอกเจแหลกถาม บาดต่อมา หลวงปู่นั้นตายแล้วก็กลับชาติมาเกิด มาเกิดก่อน มาเกิดรุ่นพญามิลินอีก ได้อัตภาพได้มาบวชในศาสนา มีนามว่าพระนาคเสนเถระ นี่ละองค์นี่ละสร้างพระพุทธรูปพระแก้วมรกตมาไว้อยู่ประเทศไทยเฮาอยู่นี่ ผู้ใดเคยไปไหว้พระแก้วมรกตอยู่บ่ ไปกรุงเทพฯ นี่ นั่นแหละคือพญาพระนาคเสนเป็นผู้สร้าง ก็องค์นี่แหละที่เว้าอยู่นี่ เกิดมาแล้วเขาก็บอกอาจารย์ จบหลักสูตรทางการศึกษาแล้ว เขาก็ว่ามีพระราชาองค์หนึ่งที่มีทิฏฐิมานะสูง มีปัญญาหลาย พระธรรมดาบ่สามารถสิไปใกล้ได้ ว่าแต่เหลียวเห็นหลบโลด เพราะว่าคาปัญหาลาว ก็เลยส่งพระนาคเสนไป ประวัติเพิ่นยาวแฮงเด้ อาตมาเว้าย่อๆ นี่ ตั้งแต่มื้อเกิด เขาก็ไปเชิญลงมาเกิดคือกันนั่นนี่ พอเพิ่นได้สะสมบารมีอธิษฐานไว้ สิมาค้ำพระศาสนาช่วงปลายอีกครั้งหนึ่ง เขาก็เชิญมาจากสวรรค์มาเกิด เกิดแล้วก็ถึงคราวบวชได้บวช <coughs> เมื่อเขาไปหาพญามิลิน พญามิลินนี่ถามสิ่งใดบ่มีคำว่าสิตอบบ่ได้ ตอบ ตอบจนพญามิลินหมดความถามเขาหรอ ยอมแพ้ แล้วก็ขอเข้าถึงพระรัตนตรัย เป็นพุทธพามามกะ นับถือศาสนา นี่ นั่นเริ่มต้น หนังสือเล่มนี้กะ เขาเจ้าเฮ็ดออกมา สมัยที่สมเด็จย่ายังมีชีวิตอยู่นั่น เพิ่นได้เฮ็ดออกมา ว่ามิลินทปัญหาหลาย มีแต่ปัญหาของพญามิลินถามเจ้าหลอกเจ้าแหลก เรื่องอัตตาตัวตน เรื่องนรกสวรรค์หยังต่างๆ ถามหมด ผู้ใดได้อ่านนั่นว่าไงว่าแตกพอสมควร พระนาคเสนตอบ มาแต่ถามมา ถามมาได้มาตอบเจ้าหลอกแจกแหลก หลายแฮงปัญหา ต่อมามีความศรัทธาแล้วก็เลยสิทำระลึกถึงคุณพระเจ้า พระนาคเสนนี่มีความสำคัญก็เลยพิจารณาเป็นผู้มีบุญมา เลยนั่งระลึกว่า เฮาสิเอาสิ่งใดน้อ เพราะพญามิลินนั่นถามถึงพระพุทธเจ้า อยากเห็นหน้าพระพักตร์ พระพุทธเจ้าเป็นผู้จั่งใด แม้แต่สาวกของพระองค์ยังมีปัญญาถึงขนาดนี้ ก็บอกว่าพระพุทธเจ้านิพพานแล้ว ก็เลยอยากเอาสิ่งใดมาเป็นที่ระลึกคิดฮอดพุทธเจ้า พอจิตมันอ่อนแล้ว ยอมนับถือ พระนาคเสนก็เลยพิจารณาว่าเฮาสิเอาหยังมาเฮ็ดเป็นพระปฏิมากร รูปเหมือนของพระศาสดา